วันนี้นะครับเรามาดูวิธีการดูแลรถเบื้องต้น เวลาจะเดินทางไกลหรือในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะมีน้ำหม้อน้ำน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่อง อันแรกเลยนะ วิธีการดูน้ำหม้อน้ำห้ามดูตอนเครื่องร้อนนะครับ ต้องดูตอนที่เครื่องเย็นเท่านั้น นี่เลย น้ำหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ ก็จะมีขีด low low อยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมีขีดที่ระดับพอดีก็คืออยู่ตรงนี้นี่เขาชี้ลูกศรชี้ไว้พอดี เราเห็นแล้วด้วยสายตาเปล่าเราก็รู้เลย ถ้ามันขาดก็เติมไปครับ จะใช้น้ำเปล่าเติมหรือน้ำยา coolant ที่มีขายตามร้านรถทั่วไปนะ ข้อ 2 ตัวน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเนี่ยเรามาเราก็ดูระดับนะครับ มันก็จะมี low กับ max ยังไงก็ได้ถ้ามันอยู่เส้นกลางนี้ไม่มีปัญหาอย่าให้ต่ำกว่า low แค่นั้นเอง อันนี้ดีเซลมันก็จะดำๆหน่อยนะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ดูว่ายังไม่หนืดนะ ยังใสอยู่อะไรอย่างงี้ก็ถือว่าใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้ ดึงแล้วก็ใส่ให้สนิทนะ ต่อไปน้ำมันเบรกตัวปั๊มเบรกเนี่ยจะอยู่ติดกับตัวรถตัวหม้อลมเบรกอะนะ มันก็จะมี low กับ high สีไม่ดำเกินไป อันนี้ก็ยังใสๆอยู่คือระดับเส้นขอบคือเส้นของมันอะก็พอดีแล้ว ส่วนน้ำมัน power รถรุ่นใหม่ๆ หลาย ๆ รุ่นไม่ได้ทำออกมาแล้วนะครับก็ไม่ต้องเช็คอะไรคิดว่าน่าจะมีไฟโชว์ที่หน้าจอถ้ามันต่ำหรือเวลาขับแล้วหมุนพวงมาลัยเลี้ยวแล้วมีเสียงดังๆ หมุนพวงมาลัยมีเสียงแอดออกมาดังๆ ก็อาจจะเป็นที่น้ำมัน power ลองเช็คดูครับ เช็คง่ายๆครับ ลองเช็คได้ด้วยตัวเองไป